โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่ในคอนเทนต์นะฮะ ในอีเวนท์ที่ลากยาวยาวยาวจนแบบว่าดองเพชรกันได้แบบเป็นหมื่นแน่นอน เพชรผมนะเพื่อนๆจาก 6,900 เพื่อนๆเราดูเวนหน้านะ จะขึ้นมาหมื่นหรือว่า 20,000 หรือเปล่านะครับ ก็ไปรอดูแล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือนะ ใครที่แบบว่าเกลือเกลือก็อย่าลืมล้างไตกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมารวมระบบแบบ fix นะครับ ก่อนจะไปรวมเดี๋ยวผมพาไปดูอัตราการสุ่มก่อนนะครับ อัตราการสุ่มแบบว่า fix รวมเนาะ ก็ยูกะนะครับจะมีโอกาสได้เนี่ย 22% ปีศาจโรมี่ 16 นะครับหมาป่าทมิน 31 เมอร์คิวรี 27 นะครับ ไอซ์เลบาง 2 อีโวไดออน 1 เคที่ 0.08 แล้วก็จูน่า 0.05 นะครับ เอเลบอส 0.5 ซินดี้ 0.010 แล้วก็ภาพของเกต้าน่ะเท่ากับของท่านซินดี้เนาะ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหาอันนี้ครับเพื่อนๆตามหาเป็นเอเลบอสนะครับมาดูกันว่าผมจะได้เอเลบอสหรือเปล่านะอยากได้อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอีโวไดออนน่ะผมรู้สึกเหมือนจะได้มาในอีเวนท์ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20 คู่ได้อยู่นะเพื่อน 20 บวกเลยอ่ะเตรียมมาเยอะมากผมอัพเงินจนแบบว่าจาก 10 ล้านหมดไปเลย โอเคครับไปดูกันคู่แรกว่าเราจะได้อะไรนะ ก็ตามสูตรนะครับคอนเซปต์ปีศาจน้อยโรมี่นะครับตัวละครนี้ไม่มาไม่ได้นะถ้ามานี่คือ ถือว่าคุณรวมสำเร็จนะแต่ถ้าไม่มาแสดงว่าคุณรวมไม่สำเร็จ ตัวเมื่อกี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นทมิลีมันนะ แล้วก็ตามๆกันมาครับ3พี่น้อง combo นะครับเป็นเมอร์คิวรีต่อนะ ต่อไปเป็นตัวอะไร เมอร์คิวรีนะยูกะยังไม่ออกเลยเพื่อน ยูกะนี่คือ 22% นะใช่ปะใช่แหละ หมาป่าทมินครับ 31% ออกมาเยอะสุดเลย อ่ะ เมอร์คิวรีนะผมอยากจะรวมได้แบบตัวละครอย่างแบบหน้าปกแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้อยๆสักคลิปหนึ่งอ่ะเพื่อน อย่างซินดี้น่ะนะครับถ้าผมได้น้องมาเนี่ยก็ดีใจนะเพราะผมไม่มีน้องเว้ยน้องน่ารักนะครับถึงแม้จะเอามาเล่นในลีกลำบากน่ะแต่ก็เป็นสะสมได้อยู่นะ โอเคไม่รู้คู่ที่อะไหรละผมว่าน่าจะ20คู่ได้อยู่นะครับเพราะผมอัพไปเยอะมากจริงๆไปขายยมนีมา7ล้านนะ ขายไปประมาณ70ชิ้นนะ เฮ้ยยูกะตกใจ ตกใจเพราะว่าผมรวมเพิ่งได้ หมาป่าทบินครับมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยอ่ะเราเอาจาสีมารวมสิจาสีนี่ออกยากนั้นเพื่อนของผมนะ มาดูกัน เมอร์คิวรีนะเอาวัตถุดิบไหนรวมก็เหมือนเดิมนะฮะเกลือเหมือนเดิมไป เฮ้ยหมาป่าทมินอีกแล้วไม่ได้แต่หมาป่าทมิน ยูกะ ยูกะก็มาครับ เมอร์คิวรีวนอยู่แค่นี้แหละ ไม่มีขึ้นมาบนๆหน่อยเหรอ ไอหรือบังก็นะ 2% อ่ะ จะมาหรือเปล่านะในคลิปนี้ อาบาทมินครับ ซินดี้ ยูไก่ละ ซินดี้น้องเท่านั้นนะ เออ น้องเท่านั้นนะ ถ้าตัวอื่นนี่คือแบบไม่เอา ยูกะนะ ได้หนุ่มรูปหล่อมาเต็มเลยนะฮะ อ่ะ จะหมดแล้ว โอ้โห แต่ไม่มาเลยเหรอ โอ้โห ผมนึกว่าเอเลบอส หมาป่าทมินนะ โทนมันสีมันคล้ายๆกันอะ ยูกะ รวมๆไปก็เกลือเหมือนเดิม เพื่อนรวมได้ตัวละครอะไรดีที่สุดในอีเวนต์นี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ใครที่ทำเว้นน้อง เกต้านะครับ แล้วก็วัตถุดิบเยอะๆอะไรเงี้ย เผื่อบางคนแบบว่าทำเว้นแล้วก็มา fix ก่อนอะไรเงี้ย หาเอสใช่ไหม เออนะฮะ ก็บอกได้ครับ อ่ะคู่สุดท้ายครับ ขอละเป็นตัวละครที่ เนี่ย ที่ผมยังมีเนี่ยจะเป็นเอเลบอส ซินดี้ครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ หวังสูงเกินไป โอเค กดไปฮะ เป็นยูกะนะครับ ปิดท้ายไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังแบบว่าไม่ได้แบบว่า congratulation ที่คือแบบเปอร์เซ็นต์ตัวละครน้อยๆนะผมยังไม่ออกนะ ก็เดี๋ยวรอไปดูของท่านอีเวนต์ fix event หน้าแล้วกันนะครับ ส่วนทางด้านอีเวนต์นี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเนาะ ส่วนวันนี้นะครับ วันพฤหัสแต่ผมดูก่อนว่าจะมีไลฟ์หรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาช่วง2ทุ่มนะครับ แต่ถ้า2ทุ่มประมาณ2ทุ่มครึ่งเนี่ยไม่มาก็คือว่าไม่มีนะ ส่วนวันศุกร์เนี่ยน่าจะได้ไลฟ์ชัวร์ๆนะครับวันศุกร์คือว่างอะเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงไปละ บ๊ายบายนะครับ ขอให้เพื่อนไม่เกลือในการทำเว้นนะ